เพราะว่าก็ถามเพิ่นว่าเพราะว่าบินไปหาข่อยก็ว่ามันยังสองใบที่ถามเจ้าอยู่น่ะเนาะเจ้าก็ว่า
เพื่อน
เจ้าก็ข่อยก็เลยว่าเดี๋ยวมันเขียนทำไมเด้อเขาเคยเห็น
วันนี้ทานอาหารกับพี่พลอยนะคะ
เออ
วันนี้พี่พลอยออกมาทาน อาหารข้างนอกวันนี้ทานอาหารฝรั่ง วันนี้ทานอาหารฝรั่ง <laughs> ป้าชวนออกมา มาทานกับพี่พลอยนะคะ ไปดูหน้าพี่พลอย วันนี้รู้สึกว่า คันหน้าดูเลย
ว่าเพิ่นเอาไอ้นี่ก็เป็นย่ายไอ้นี่กินหวดทุกอัน
ทานสไปซ์กับน้ำ ของป้าอะไรก็ไม่รู้ของป้ารู้สึกจะเป็นปลานะ ของป้า ของพี่พลอยอันนี้ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย มันฝรั่งกับไส้กรอก <laughs> ทานด้วยกันนะคะทานข้าวทุกวันเบื่อละทานอาหารฝรั่งบ้าง
แต่ว่าเจ้า บินเจ้าไปเด้อ
ชีสอะไรชีสอะไรก็ไม่รู้ มันต้องใส่ขนมปังใช่ไหม ไม่อยากทานขนมปังทานแต่นี้ก็พอ มือทั้งไม้ <laughs>
กลางเดือนลูกอีก งาน เป็นเดือนเดือนกว่า เอาลงไปใจเดือนงาน
ถึงเปิดก็ไม่ค่อยมีคนอ่ะ เนี่ยพี่พรนั่งทานอยู่ กันอยู่สองคนเนี่ย ไม่รู้ตอนเช้ามียังไม่รู้นะพี่พรไม่เห็น ไม่แน่ตอนบ่ายๆอ่ะ ปกติ ร้านนี้ถ้าเกิดว่าถ้าตั้งแต่ตอนเย็นนะอาจจะมี ร้านนี้จะเป็นมันเป็นร้านเปิดอ่ะ มันมีห้องแอร์ด้วยนะ เวลาหน้าแบบนี้ห้องแอร์ไม่น่าเข้าอ่ะหนาว
มันตอนนั้น กรกฎาคม เพราะว่า มันมีของกินนะเออตั้งว่าเก็บ
พูดเหรอ ฮะ ตั้งแต่อร่อยติดปากติดคอเต็มเลย <laughs> ป๋า แกไม่ได้ออกมาทานข้างนอกไงแกคงเบื่ออาหารแกนะ <laughs> ออกมาทานข้างนอกเขาบอก มื้อเย็นจะต้องออกไปทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยเขาประมาณนี้ นี่แกไม่ได้ออกไปไหนเลย ทำแต่อาหารทานอยู่ในบ้านกัน <laughs> แกก็เบื่อ พอใช้มือ คนก็ต้องใช้อะไรนะใช้มีดใช้ช้อนใช่ไหม ว่าใช้มือ <laughs> คนไทยเนาะไม่ใช่ฝรั่ง <laughs> อันนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้เนี่ย ชีสใช่ไหม ชีสกับขนมปังห่อแล้วก็ทานด้วยกันใช่ไหม <laughs> ทานของแปลกๆบ้างเนาะ อยู่กับฝรั่งต้องทานอาหารฝรั่งให้เป็น <laughs> พี่พลอยก็ยังไม่เป็นเหมือนเดิมอะ กินเป็นไม่กี่อย่าง <laughs> เมื่อกี้ you give photo เหรอ
Yes.
วิดีโอเนาะ
Later. Yeah, little bit.
คลิป my son
Yeah, yes.
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่พลอยเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเหมือนเดิมนะคะ <laughs> เดี๋ยวดูก่อนกี่นาทีแล้วมองไม่เห็น <laughs> พี่พลอยมองไม่เห็นนะถ้าพี่พลอยไม่ใส่แว่น ต้องใส่แว่น นี่เขาเรียกอะไรชีส <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพี่พลอยทานอีกหน่อยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ คิดถึงนะคะทุกๆคนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆบ๊ายบายจ้าป๊าปี้ บ๊ายบาย อร่อยกำลังอร่อยเลย <laughs> เจอคลิปหน้านะคะ